ไปติดตามอีกหนึ่งมาตรการเตรียมความพร้อมเรื่องการท่องเที่ยวของกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับมีการเตรียมการท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้เม็ดเงินไหลเข้าประเทศแล้วก็มีการใช้จ่ายเพิ่มเศรษฐกิจให้ประเทศไทยในช่วงที่โควิด สิบเก้า จบลงแล้วนะครับไปติดตามเรื่องนี้พร้อมพักเลยนะครับช่วงหน้ามาติดตาม ห้า อาสาเพื่อประชาชนกันต่อครับ
การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากจะส่งผลให้เกิดการใช้ชีวิตแบบปกติใหม่หรือ New Normal แล้ว ยังทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง และถึงแม้จะมีการพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ออกมา และมีการใช้ในบางประเทศไปบ้างแล้ว แต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ยังคงต้องอาศัยระยะเวลาในการฟื้นฟูอีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากคือการวางรากฐานของการท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ให้มีมาตรฐาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ กรมการท่องเที่ยวจึงได้มีการวางแนวทางในการฝึกอบรมบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพื่อช่วยให้บุคลากรที่อยู่ในห่วงโซ่ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีศักยภาพมากขึ้น สร้างมาตรฐานด้านการท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ รวมถึงบูรณาการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว โดยใช้บริษัทนำเที่ยวเป็นกลไกสำคัญในการนำนักท่องเที่ยวให้เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการพัฒนา ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริหารแหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ร่วมกัน
กรมการท่องเที่ยวก็คิดว่าในเมื่อเราไม่สามารถที่จะนำเที่ยวได้ เรามาดูซิว่าเราจะช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือว่ามัคคุเทศก์หรือว่าผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ยังไง นอกจากเรารับผิดชอบเรื่องของธุรกิจนำเที่ยวแล้วเนี่ยเรายังดูแลเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ดูแลเรื่องของมาตรฐานของบริการการท่องเที่ยว แล้วก็ดูแลเรื่องของมาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยวนะครับ แล้วยังมีเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยด้วย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นในส่วนของเราเนี่ยซึ่งมีอยู่อีกสี่ด้านนอกจากเรื่องของธุรกิจนำเที่ยวเนี่ยเราก็มาดูเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อกระตุ้น หรือว่าเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆ เพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวหลังโควิดนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของบุคลากร
ครับ
บุคลากรด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงไกด์พูดถึงบริษัทนำเที่ยวอย่างเดียวนะครับ จริงๆมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน
ครับ
อยู่ที่อยู่ในชุมชน
ครับ
นะที่ทำท่องเที่ยวชุมชน เรากำลังพูดถึงผู้ให้บริการเตียงผ้าใบร่มชายหาด
อืม
เรากำลังพูดถึงบริการไม่ว่าจะเป็นนวดสปา หรือว่าบริการบานาน่าโบ๊ทเรือท่องเที่ยวทั้งหลายทุกวันนี้ที่ยังทำอะไรไม่ได้เอ๊ะทำไงเราถึงจะดูแล หรือว่าให้ความช่วยเหลือหรือให้ความรู้เพิ่มพูนทักษะให้เขาดีขึ้นเนี่ยให้เขาพร้อมตอนนี้เราก็มีโครงการที่จะเข้าไปอบรมให้ความรู้ที่เราเตรียมไว้เป็นอนาคตของการท่องเที่ยวเลยเนี่ยก็คือการท่องเที่ยววิถีใหม่
ครับอืม
ในช่วงโควิด
กรมการท่องเที่ยวเองเนี่ยมีโครงการที่จะลงไปร่วมมือกับอปทคือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ ครับ
อย่างไรครับท่านครับ
เอาพูดถึงเรื่องแหล่งก่อนก็แล้วกันเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเดิมจะเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ปลอดภัยจากโควิดตอนนี้เราคงต้องเลยไปแล้ว
อ่า ครับ
เพราะโควิดกลายเป็นพื้นฐานไปแล้วซึ่งลงไปทำแน่ๆผมยกตัวอย่างที่หนึ่งแล้วกันที่เรากำลังจะลงไปทำคือที่ที่ชุมพร นะครับซึ่งชุมพรเนี่ยก็มีเนินทรายงามซึ่งสวยงามมากเป็นเนินทราย ยาวเป็นกิโลเลยนะครับเนินทรายเนี่ยก็จะมีความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรการจะให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือกับคนในพื้นที่เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยพื้นที่จะต้องเป็นคนดูแลเมื่อเราส่งมอบแหล่งที่พัฒนาแล้ว
ครับ
คนในพื้นที่จะต้องออกมาทำงานหรือมามีผลประโยชน์ตรงนั้นเพื่อเขาจะได้ดูแลรักษาตัวผลประโยชน์ตัวทรัพย์สินตัวสิ่งแวดล้อมตัวทรัพยากรธรรมชาติตรงนั้นเราก็เข้าไปคุยกับทางพื้นที่หนึ่งชุมชนสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามจังหวัดและกิจกรรมที่เราทำเนี่ยเราจะเน้นอย่างยิ่งเลยก็คือจะต้องใช้เวลาที่นั่นสักพักหนึ่งอย่างน้อยสามชั่วโมง
ครับ
แล้วการพาทำกิจกรรมจะพาทำด้วยคนท้องถิ่นการนำเที่ยวการพาทำกิจกรรมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในระหว่างทางก็จะมีการบริการเครื่องดื่มโดยคนท้องถิ่นเมื่อถึงเวลาอาหารคนท้องถิ่นก็จะจัดอาหารมาบริการ
ครับ ครับอืม
นะครับทีนี้มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างเช่นถ้าเอารถไปจะต้องมีที่จอดรถใช่ไหมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นราชการต้องเข้ามาช่วยละเสร็จแล้วเนี่ย ออพอ เอ๊ะทำยังไงถึงคนถึงจะมา เราก็เอาบริษัทนำเที่ยวไปในพื้นที่เลยว่าเออถ้าสมมุติว่าเราจะทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคนจะมาเที่ยวกลุ่มแรกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มากับกรุ๊ปทัวร์ซึ่งถ้ามากับกรุ๊ปทัวร์เนี่ยจะได้รับการดูแลจัดการแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็นำทำเนี่ยอย่างดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะไปเองค่อยไปอันเนี้ยมันจะเป็นการบูรณาการแล้วก็ทำโดยคนพื้นที่
ครับ ครับ
แล้วถ้าได้เนี่ยผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าเช่นถ้าสมมุติมีคนไปอาทิตย์ละ ห้าพัน คนเดือนหนึ่งเราก็จะได้ประมาณ สองหมื่น ปีหนึ่งเนี่ยก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม แสนคน
ครับผม
นะถ้าใช้คนละห้าร้อย ใช่ไหมมันก็กลายเป็นเงินล้านเกินสิบล้านในพื้นที่
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอผลประโยชน์ตกกับพื้นที่ ทุกคนจะหันกลับมาดู
อืม
และรักษาแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นอกจากนี้กรมการท่องเที่ยวยังเตรียมจัดโครงการประกวดการจัดทำเส้นทางและกิจกรรมการท่องเที่ยวใหม่เพื่อให้มัคคุเทศก์และบริษัทนำเที่ยวได้มีส่วนร่วมระดมความคิดเห็นในการพัฒนากิจกรรมและเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้วย
สำหรับมัคคุเทศก์นะครับตอนนี้ขอให้ท่านติดต่อมาที่กรมการท่องเที่ยวนะครับเราจะมีโครงการอบรมให้ความรู้ตอนนี้ที่เรากำลังจะ สนับสนุนนอกจากมีงานทำมีค่าใช้จ่ายด้วยเนี่ยก็คือโครงการที่จะให้ประกวด เรื่องของการจัดทำเส้นทางและกิจกรรมท่องเที่ยวใหม่ ตอนนี้เราอยากได้ product ใหม่เพื่อให้ประเทศเรามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆหลังโควิดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะมาใช้ได้เลย และกิจกรรมเหล่านั้นเดี๋ยวคนไทยเราจะไปไปทำกันก่อนไปเที่ยวกันก่อนนะฮะอันนี้จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเสนอเข้ามาเดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้นะครับเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ต่างๆคอยติดตาม
สามารถติดตามได้ที่ไหนครับท่าน
ที่เว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยวครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook เพจของกรมการท่องเที่ยวก็สามารถติดตามได้ครับ